ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ TECNO POVA 6 NEO ครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะนำเข้ามาทดลองชาร์จแบตเตอรี่ให้ทุกคนดูกันนะครับ เพราะว่าเจ้า TECNO POVA 6 NEO เนี่ยเขามาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 7,000 มิลลิแอมเลยนะครับทุกคน ก็ให้แบตมาเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่เล่นจนหมดเกลี้ยงเนี่ยชาร์จไปเต็ม 100%เขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตัวอุปกรณ์เนี่ยเป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่แถมมาจากกล่องนะครับ ตัวนี้เขาแถมหูฟังให้ด้วยนะสำหรับภายในกล่องของเขาเนาะ หัวชาร์จเนี่ยจะเป็นชาร์จ 33 วัตต์นะครับทุกคน สายชาร์จเนี่ยจะเป็น Type A to Type C เดี๋ยวผมขออนุญาต set up สายก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ set up สายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมแล้วเราก็มาเริ่มชาร์จกันเลยครับ ขออนุญาตเปิดสวิตช์แล้วก็ จับเวลาครับผม ก็แน่นอนครับ สเปคคร่าวๆของเขานะสำหรับเจ้า TECNO POVA 6 NEO นะครับ ราคาค่าตัวที่เปิดแบบวางจำหน่ายแบบเป็นทางการเลยนะ ก็จะขายอยู่ที่ 6,499 บาทนะครับ แน่นอนครับ หลายคนหลายท่านเนี่ยก็จะได้ราคาที่ถูกกว่านี้แน่นอนเนาะ เพราะว่าในช่องทางออนไลน์เนี่ยเขาขายอยู่ 5999 นะครับในช่วงแรกๆนะครับผม ตัวนี้นะครับผมถือได้ว่าเป็นมือถือที่ขายใน rate ราคา 6,000 บาทที่ได้สเปคมาดีมากๆเลยนะ ได้ชิปตัวแรงครับ MediaTek Helio G99 Ultimate ครับ หน้าจอ 6.78 นิ้ว Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz RAM 8 ROM 256 นะครับ แบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมครับที่เราจะ test กันในครั้งนี้ แล้วก็ชาร์จเนี่ย 33 วัตต์ ลำโพงเป็นลำโพงคู่ด้วยนะ เสียงกระหึ่มดีนะครับผม แล้วก็เนี่ยครับ Dolby Atmos ด้วยนะครับผม เสียงคือดีมาก ก็เป็นมือถือที่ได้แบตเตอรี่มาเยอะครับ แบตเยอะมากๆเลยทำให้เราแบบเล่นเกมต่อเนื่องได้แบบนานๆเลยเนาะ แล้วก็คนที่แบบไม่ได้เล่นเกมจะซื้อมาใช้งานทั่วไปเนี่ย ก็ตัวนี้เนี่ยคือโอเคมากเลย ก็เหมาะกับคนที่ต้องการสมาร์ทโฟนที่แบบแน่นอนแหละครับ ถ้าถามว่าเฮ้ยตัวเครื่องเนี่ย 7,000 มิลลิแอมตัวเครื่องมันหนามันใหญ่กว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปไหม อันนี้ก็ต้องยอมรับตามตรงว่ามันมีความหนาความใหญ่ความหนักกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปแน่นอน แต่ว่า เมื่อเทียบกับความจุที่เราได้มาแล้วครับ ดูครับตัวเครื่องเนี่ยบางมาก น้ำหนักเนี่ยก็ไม่ได้หนักมากเลยนะครับทุกคน ก็ถือได้ว่าแบบไม่ได้ใหญ่ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ ความหนาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 9.23 มิลลิเมตรเองนะครับ ปกติถ้าเราเห็นมือถือที่แบบแบตอืดๆเนี่ยเขาก็จะเหมือนเอาเครื่อง 2 เครื่องมาต่อกันเลย แต่ว่าเนี่ยครับนี่คือดีไซน์ของเขาเนาะ ตัวเครื่องก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ มันก็เหมือนกับสมาร์ทโฟนทั่วไปที่แบบมีความหนาขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยครับ ก็ตัวนี้ใครที่ต้องการมือถือแบบแบตอึดๆนะทิ้ง standby นานๆ คนที่เดินทางบ่อยๆอาจจะไม่ได้หยิบจับสมาร์ทโฟนบ่อยเอาไว้แบบแค่ดู map เอาไว้แค่เช็คเฟซเช็คไลน์อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้แบบมองจ้องจอทั้งวันเงี้ยแล้วต้องการแบบ อายุการใช้งานแบตเตอรี่นานๆอย่างเงี้ย2-3 วันชาร์จทีเงี้ยผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์ แล้วก็พี่ๆไรเดอร์เนาะที่แบบวิ่งงานทั้งวันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเค ปัจจุบันมันก็ รถมอเตอร์ไซค์มันก็สามารถที่จะทำให้แบบชาร์จแบตมือถือได้ แต่ว่าถ้าเราแบบเอ้ยใช้งานได้นานๆไม่ต้องชาร์จระหว่างขับเนี่ยมันก็จะดีเนาะ ก็ ตัวนี้เนี่ยคือตอบโจทย์แน่นอนครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวชาร์จของเขา Super Charge Max 33 วัตต์ แต่ว่าเขาก็จะมีโหมดนะครับ ก็จะมีอุณหภูมิต่ำเนี่ยก็จะช้าหน่อยกำลังไฟก็จะเข้าช้าหน่อย smart เนี่ยก็คือเขาเลือกให้อัตโนมัติ ชาร์จเร็วเนี่ยเราก็จะบังคับเขาแบบเร่ง super charge แบบนี้เลยนะครับ เปลี่ยนสีเลยเนาะเนี่ยสมมุติว่าผมเปลี่ยนเป็น smart นะก็จะเป็นสีเขียวๆ แต่เราต้องการแบบดูว่าเฮ้ย เนี่ยแบตเตอรี่ 1%นะไปจนเต็ม 100%กับความจุ 7,000 มิลลิแอมกับชาร์จ 33 วัตต์เนี่ยบนเจ้า TECNO POVA 6 NEO เนี่ยเขาจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ มาโอเค เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยให้เขา run เวลาไปแล้วกันเต็ม100เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะโอเคครับผม ตอนนี้เราก็ชาร์จแบตได้ 1 ชั่วโมงกับอีก 43 นาทีแล้วนะครับ ขออนุญาตกดหยุดแล้วกันครับผม เพราะว่าแบตเตอรี่ของเราก็นี่ครับ ชาร์จเต็ม 100%เรียบร้อยแล้ว กับแบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมนะครับ ก็โอเค เวลาเนี่ยถือว่าก็ไม่ได้เร็วมากนะเพราะว่าความจุมันเยอะนะครับ ก็สมน้ำสมเนื้อครับ ตัวนี้นะครับผมชาร์จไป 20 นาทีแรกเนี่ยแบตเข้ามา 20% 40 นาทีแบตเข้ามา 41% 60 นาทีแบตเข้ามา 62%นะครับ แล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์ที่ 1 จนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ 90 เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ไอเปอร์เซ็นต์ที่ 90 มาจนถึงเปอร์เซ็นต์ที่ 100 เนี่ยใช้เวลา 15 นาทีเอง ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับในช่วงปลายๆเปอร์เซ็นต์ของเขาเนาะ เพราะว่าแรงดันไฟเนี่ยแน่นอนครับมันก็จะลดลงอยู่แล้วถ้าเราชาร์จใกล้จะเต็มเนาะ ก็สรุปแล้วนะครับเจ้า TECNO POVA 6 NEO ครับแบตเตอรี่ 7,000 มิลลิแอมใช้เวลาชาร์จ 0 จนถึง 100 1 ชั่วโมงกับอีก 43 นาทีในการ test ครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังใช้งานเจ้า TECNO POVA 6 NEO อยู่หรือว่ากำลังหาข้อมูลอยู่แล้วกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ